มื้อนี้เนาะค่ะ สาวอีสานบ้านทุ่งก็อยากกินเมนูง่ายๆ เป็นมาม่าข้อไก่ตุ๋นนะคะ อันนี้เส้นมาม่าของเราก็ลวกแล้ว ผักเราก็ลวกแล้ว อันนี้เราก็จะใส่ข้อไก่ตุ๋น ข้อไก่ตุ๋นเนี่ยเราตุ๋นไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีคลิปนำเด้อค่ะ วิธีการตุ๋นข้อไก่ตุ๋นนี่ นี่เราก็ตักข้อไก่ตุ๋นของเราใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ ก็ตามความมักความชอบ ตุ๋นแล้วเรียบร้อยเปื่อยดีดีค่ะ ใส่ลงไปค่ะหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเติมน้ำซุปของเราลงไป น้ำซุปนี่สิเป็นน้ำซุปก็คือเราเอาน้ำตุ๋นไก่เนี่ยค่ะ ใส่กับเครื่องปรุงรสของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไป แล้วก็ตอกไข่ใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ต้องปรุงอิหยังเยอะนะคะ เพราะว่าเราปรุงเอาเครื่องปรุงของเครื่องปรุงสำเร็จรูปเนี่ยใส่ลงไปแล้ว เนี่ยค่ะ แต่แซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปชิมกันแล้ว